นาย นภัทรอดีตแฟนแพท ณปภาไม่แผ่วหลังเลิกกัน มีสาวๆรุมเพียบ ซึ่งล่าสุดแพท ณปภาออกมายอมรับว่าเลิกกับแฟนตำรวจหนุ่มเป็นที่เรียบร้อย เนื่องจากมีปัญหาคาราคาซังกันมานาน เลิกกันมาได้ประมาณ1เดือน พร้อมกับบอกว่าตอนนี้ move on มีคนคุยใหม่แล้ว โดยทางด้านของแพท ณปภาก็ได้ออกมาโพสต์รูปภาพ พร้อมได้ระบุข้อความว่า สวัสดีครับเหยื่อ เสือกลับมาแล้ว #ขอกัดหน่อย ซึ่งงานนี้ทำเอาชาวเน็ตแห่เข้ามาคอมเมนต์กันสนั่นไอจีเลยทีเดียว ล่าสุดเมื่อเข้าไปส่องอินสตาแกรมของนาย นภัทรก็พบว่าตั้งแต่เป็นโสดแล้วฮอตมาก เพราะได้ออกมาเผยคลิปล่าสุดนาย นภัทรผ่านทางสตอรี่อินสตาแกรมกับสาวๆ ซึ่งงานนี้ก็ไม่รู้ว่าจะเป็นสาวคนใหม่ของเจ้าตัวหรือไม่แต่อย่างใด ขอขอบคุณข้อมูลจากทีนิวส์ขอบคุณค่ะ